มีคนนอนละเมอหลับลึกแล้วก็ละเมอบางคนถึงขั้นเดินออกไปเลยนะ
อืม
จากบ้านข้ามถนนอะไรไปเลยเนี่ย ดอกไม้ช่วยไหมคะ
ความฝันการละเมออะไรอย่างเงี้ย มันมันเป็น subconscious เนาะ แล้วก็มันก็บางทีเนี่ยเรา เราอาจจะแยกแยะไม่ออกระหว่างจินตนาการความฝันแล้วก็ความจริง
อืม อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ย อาจจะเป็นได้ว่าคนคนนั้นน่ะกำลังกังวล อยู่กับเรื่องเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมี ตัวดอกไม้ที่เป็นตัว White Chestnut นะครับที่ช่วยเรื่องว่าคิดวกวนคิดกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออ หรือว่าตัว Clematis เนี่ยซึ่งจะทำให้แบบเหมือนเขาอะ กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะครับไม่ไม่ใช้ความคิดในการฟุ้งคิดไปเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยคิดไปเรื่อง
อืม
เรื่อยเปื่อยอะนะฮะก็กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น
อืม
อืมก็อาจจะช่วยได้ครับ